จีนและทิเบต มีการกำเนิดเทพเจ้าใหม่ๆขึ้นมาเป็นจำนวนมากมาย ในคติความเชื่อทางฝ่ายมหายาน พระคเนศนั้นถูกกำหนดให้เป็นเทพตัวแทนของอุปสรรค และทรงพ่ายแพ้แก่บรรดาเทพในฝ่ายมหายาน เช่น เทพีพลันสวรี เทพีอปราปริชิตา และเทพมหากาล รวมทั้งพระโพธิสัตว์มัชชุมศรี โดยเทวรูปของพระองค์จะอยู่ในลักษณะที่ถูกเทพทางฝ่ายมหายานเหยียบอยู่ หากเป็นภาพเขียนก็จะระบายสีไปในทางชั่วร้าย เช่น ถือหัวกะโหลก เปื้อนเลือด หรือไม่ก็มีเศษเนื้อมนุษย์แห้งกรังติดอยู่ เป็นต้น